สมัครสินเชื่อออนไลน์บนมือถือ วงเงินอนุมัติสูงสุด 20,000 บาท ผ่อนนาน 5 เดือน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุย ก็สามารถแอดไลน์ Official มาได้นะครับ โดยตัวไลน์เนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ แต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้าครับครับและก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ อยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ จะมีชื่อว่าสินเชื่อบุคคล Kpay later ครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะเป็นสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทย เพราะฉะนั้นทางเราเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยได้ในระดับหนึ่งเลยครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อหมุนเวียนครับที่ทางเราเนี่ยทำการสมัครและก็อนุมัติเพียงแค่ครั้งเดียว ก็จะมีวงเงินมาใช้ในยามฉุกเฉินแล้วนะครับ โดยวงเงินในการอนุมัตินะครับจะอนุมัติได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาทครับและเราเนี่ยสามารถเลือกผ่อนชำระนะครับได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 เดือนครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือทางเราเนี่ยจะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับลักษณะของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆกับการผ่อนของนะครับหรือว่าการจ่ายค่าสาธารณูปโภคที่เข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็เอาวงเงินนั้นเนี่ยมาสามารถเป็นวงเงินผ่อนได้ 1 เดือน 3 เดือน หรือว่า 5 เดือนนั่นเองนะครับในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับจะมีอยู่ช่องทางเดียวเลยครับ ก็คือเป็นการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารกสิกรไทยก็คือ K PLUS นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าทางเราเนี่ยจะต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้ครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีอายุนะครับตั้งแต่ 20 จนถึง 70 ปีครับ ข้อที่2นะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีการใช้งาน K PLUS หรือว่าแอปพลิเคชันของธนาคารเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อต่อมาเลยนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีการเดินบัญชี หรือว่าเป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารกสิกรก่อนนะครับ ถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้ครับ ครับในส่วนของเอกสารนะครับที่ต้องเตรียมเพื่อใช้ในการเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับ ก็จะไม่ต้องใช้เอกสารเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้ากับทางกสิกรอยู่แล้ว แล้วก็มีการใช้แอปพลิเคชัน K PLUS ของทางกสิกรอยู่แล้วเนี่ยเราเนี่ยแค่ระบุตัวตนนะครับว่าเนี่ยเป็นตัวเรานะครับผ่านทาง e-service เรียบร้อยเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถกด Apply แล้วก็ไม่ต้องออกเอกสาร แล้วก็สามารถกดสมัครได้เลยครับ ค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วเลยนะครับ ครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ตัวสินเชื่อตัวนี้เนี่ยก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการสมัครนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าของกสิกรอยู่แล้ว มีการใช้งานแอปพลิเคชัน K PLUS ของกสิกรอยู่แล้ว มันค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วกับเรามากๆเลยนะครับ ในการสมัครเพียงแค่เราเนี่ยกดสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ยก็สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างสะดวกเลย จุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับ ถึงแม้เราเนี่ยจะไม่มีบัตรเครดิตนะครับ เราก็สามารถใช้ตัว Kpay later ตัวนี้ในการผ่อนชำระได้นะครับ กับสินค้าเนี่ยที่เข้าร่วมรายการนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าสมัยนี้บัตรเครดิตเนี่ยอาจจะสมัครค่อนข้างยากนะครับ และในหลาย ๆ ครั้งถ้าเกิดว่าเราจะผ่อนชำระสินค้าเนี่ยอาจจะต้องใช้บัตรเครดิตใช่ไหมครับ ครับ แต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับ ก็จะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือทางเราเนี่ยจะต้องเป็นลูกค้าของกสิกร แล้วก็มีการใช้แอปพลิเคชัน K Plus เนี่ยอยู่แล้วนะครับ ถึงจะยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้ครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะครับ ได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ